วันนี้เราจะไปที่นี่กันนะฮะ เดอะ รูฟ สมุย เตรียมพร้อมออกเดินทางกันอยู่นะฮะ ก็นี่เป็นที่พักของเราฮะ เดี๋ยวเราออกเดินทางไป ที่ เดอะ รูฟ กัน นะครับ
ไปไหนนะครับ
จะรู้ ใช่ปะ จะรู้ปะ
ขึ้นเขาก็โยกเยกหน่อย
ดีแล้วไม่เอารถมาขับเหนื่อย ไม่รู้ขนาด
หลังจากที่เราออกจากรีสอร์ทมาแล้วนะฮะ เราก็ไปหาที่จอดรถ เพื่อรอขึ้นรถกระบะของทาง เดอะ รูฟ นะครับ เขามีบริการอยู่ฮะ แต่ถ้าใครขับเก่งอยากจะขับขึ้นไปก็ได้ แต่ผมไม่เอาด้วยดีกว่าฮะ ดูแล้วสภาพรถกับถนน ถ้าทางจะยากฮะ เลยนั่งรถของทาง เดอะ รูฟ ขึ้นไปครับ
เป็นไงครับ ขึ้นมาครึ่งทางยัง
มันอะไรนะเกาะไอ้เกาะอะไรนะเกาะอะไรนะ
เกาะกูด
แต่ไปเกาะกูดธรรมชาติ ต้นไม้
ถึงแล้วฮะ ขึ้นมาถึงเราก็ ไปตามโต๊ะที่เราได้จองไว้นะครับ ก็สั่งน้ำกันมาก่อนเลยฮะ สั่งน้ำกันมาก่อนเลย แล้วก็สั่งอาหารตามที่เขาแนะนำนะครับ ว่ามีทีเด็ดอะไรบ้างก็ให้เขาสั่งมานะครับ หลังจากที่เรา รออาหารเราก็มาถ่ายรูปเล่นกันนะครับ ถึงตรงนี้ต้องระวังตะข่ายมันจะเกี่ยวเล็บนะฮะ สำหรับผู้หญิงที่ทำเล็บมานะครับ ต้องระมัดระวังหน่อย แฟนผมก็โดนไปแล้วด้วยฮะ
อาหารอาหารมาแล้วครับ เป็นไงบ้าง หน้าตาอาหาร เดอะ รูฟ อันนี้คือผัดสับปะรด signature ทะเลผัดชา หอยเหลียง ต้มยำกุ้งน่ากินมาก ต้มยำรวมมิตรใช่ไหม
แซ่บมาก
เป็นไงครับ
สำหรับอาหารนั้นผมว่าก็ได้ในระดับหนึ่งนะฮะ มันก็จะมีของสดบ้างไม่สดบ้าง แต่ โดยส่วนใหญ่แล้วก็ กินวิวฮะ ถ่ายรูปสวยกินวิว นะครับ ส่วนตรงตะแกรงนั้นก็ระวัง ถ่ายๆอยู่แล้วก็อย่างกับแฟนผมฮะ เป็นไปโดนเล็บก็เล็บหลุดได้ นะครับ ขากลับก็กลับทางเดิม ลงเขาทางเดิมนะฮะ ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ติดตาม มีทริปดีๆจะนำเสนอเดี๋ยว ค่อยๆดูกันไปครับ ขอบคุณครับ